Toyota Country ปี สองพันยี่สิบหก มาถึงแล้ว และนี่คือ เอส ยู วี รุ่นใหม่ ที่แสดงให้เห็นว่า Toyota ไม่ได้หยุดพัฒนาในการสร้างรถที่รวมความหรูหราความสะดวกสบาย และเทคโนโลยีล้ำสมัยเข้าไว้ด้วยกันรุ่นนี้ถูกออกแบบมาสำหรับผู้ขับที่ต้องการทั้งพื้นที่กว้างขวางความนั่งสบาย และความสามารถในการขับขี่ โดยไม่ต้องแลกกับความประหยัด หรือการใช้งานในชีวิตประจำวันมันอยู่ในกลุ่มใหญ่กว่า crossover อย่าง Corolla Cross แต่เล็กกว่า Highlander ทำให้เหมาะกับครอบครัวและคนที่ชอบเดินทางท่องเที่ยว เริ่มจากดีไซน์ภายนอก Toyota Country มาพร้อมรูปลักษณ์ที่โดดเด่นและบึกบึน ด้านหน้ามีไฟหน้าเลดดีไซน์เฉียบเชื่อมต่อกับกระจังหน้าขนาดใหญ่ที่ออกแบบอย่างมีมิติเส้นสายตัวถังผสมผสานทั้งความคมชัด และความโค้งมนดูทั้งทันสมัย และแข็งแรงช่องล้อขนาดใหญ่ และความสูงจากพื้นเพิ่มความรู้สึก พร้อมลุยไม่ใช่แค่รถสำหรับวิ่งในเมืองแต่ พร้อมสำหรับทางไกล และถนนฝุ่นลูกรังล้ออัลลอยมีให้เลือกสูง สุดถึง ยี่สิบ นิ้ว และยังมีตัวเลือกสีหลังคาตัดกับสีตัวถังเพื่อเพิ่มความสปอร์ตด้านท้ายไฟท้ายเลดแบบเพรียวบางพาดไปทางฝาท้าย พร้อมสปอยเลอร์เล็กๆ ทำให้ภาพรวมดูทันสมัยแอร์ และพรีเมียม ภายในห้องโดยสาร Toyota Country สร้างความประทับใจทันที ด้วยความกว้าง และเทคโนโลยีล้ำวัสดุที่ใช้เป็นแบบนุ่มมือแผงคอนโซล และประตูดูหรูหราไฟตกแต่งภายในแบบ Ambient Light ช่วยเพิ่มบรรยากาศที่ทันสมัยไฮไลท์คือหน้าจอสัมผัสกลางขนาด สิบสี่ นิ้ว ในรุ่นสูงรองรับระบบมัลติมีเดียล่าสุดของ Toyota พร้อม Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายรุ่น เริ่มต้นก็ยังได้จอขนาด สิบ นิ้วที่คมชัด และใช้งานง่ายมาตรวัดดิจิทัล สิบสองจุดสาม นิ้ว เป็นอุปกรณ์มาตรฐานสามารถเลือกการแสดงผลได้หลายแบบทั้งคลาสสิก และล้ำสมัย เรื่องความกว้างขวางก็ไม่แพ้ใคร Toyota Country รองรับผู้โดยสารได้สูงสุด เจ็ด ที่นั่งด้วยเบาะแถวที่ สาม แบบเสริมเบาะแถวที่ สอง เลื่อน และปรับเอนได้เพื่อความยืดหยุ่นสูงสุดพื้นที่เก็บสัมภาระก็ใหญ่เพียงพอสำหรับการเดินทางไกลเบาะหลังพับราบได้เพื่อเพิ่มพื้นที่บรรทุกของออปชั่นที่มีให้เลือกได้แก่หลังคากระจกพาโนรามาเบาะนั่งปรับอุ่นและปรับระบายอากาศที่ชาร์จไร้สายและชุดเครื่องเสียง เจ บี แอล Premium แบบ สิบสอง ลำโพงนอกจากนี้ยังมีช่อง ยู เอส บี ซี รอ บ้องโดยสารเพื่อความสะดวกของผู้โดยสารทุกตำแหน่งในด้านสมรรถนะ Toyota Country สองพันยี่สิบหก มีให้เลือกหลายเครื่องยนต์ รุ่น มาตรฐานเป็นเครื่องยนต์เบนซิน สองจุดห้า ลิตร สี่สูบ ให้กำลังราว สองร้อย แรงม้าจับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ แปด จังหวะขับนุ่มนวล และมั่นใจสำหรับใครที่ต้องการทั้งพลัง และความประหยัด Toyota ยังมีรุ่นไฮบริดที่ทำงานร่วมกันระหว่างเครื่องยนต์ สองจุดห้า ลิตร และมอเตอร์ไฟฟ้าคู่ให้กำลังรวม ประมาณ สองร้อยห้าสิบ แรงม้า และยังคงความประหยัดน้ำมันระดับยอดเยี่ยมวิ่งในเมืองได้เกิน สิบเจ็ด กิโลเมตรต่อลิตรรุ่นขับเคลื่อนสี่ล้อ มอมีให้เลือกเพื่อการยึดเกาะและความมั่นใจในถนนเปียกหรือเส้นทางทุรกันดารช่วงล่างได้รับการปรับใหม่ เพื่อสมดุลทั้งความสบายและความคล่องตัวเหมาะทั้งขับทางไกล และเส้นทางคดเคี้ยว ด้านราคานั้น Toyota Century ถูกวางให้แข่งขัน ในตลาด เอส ยู วี ขนาดกลางรุ่น เริ่มต้นคาดว่าจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่น บาท มาพร้อมชุดความปลอดภัย Toyota Safety Sense ครบครัน เช่นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ ระบบช่วยรักษาเลน ระบบตรวจจับมุมอับ และระบบเบรกฉุกเฉิน อัตโนมัติรุ่นไฮบริด เริ่มต้นที่ราว หนึ่งล้านสามแสน บาท ส่วนรุ่นท็อปที่มาพร้อมเบาะหนัง หลังคาพาโนรามาและเทคโนโลยีช่วยขับขั้นสูงราคาสูงสุดอยู่ที่ประมาณ หนึ่งล้านห้าแสนห้าหมื่น บาท ซึ่งถือว่าคุ้มค่ามากเมื่อเทียบกับสิ่งที่ได้ Toyota Century สองพันยี่สิบหก ไม่ได้พยายามจะเปลี่ยนโลกของ เอส ยู วี แต่เน้นไปที่การทำทุกสิ่ง ให้ลงตัวทั้งดีไซน์สวยห้องโดยสารที่กว้าง และสะดวกสบายสมรรถนะที่ทั้งประหยัดและมั่นใจรวมถึงความเชื่อมั่นในวิศวกรรมของ Toyota ไม่ว่าจะเป็นการขับในเมืองการเดินทางกับครอบครัว หรือการออกทริปต่างจังหวัดรถคันนี้ก็พร้อมตอบโจทย์ทั้งหมด ถ้าคุณชอบการรีวิว Toyota Century สองพันยี่สิบหก และอยากติดตามข่าวสารรถใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง และรอชมคลิปถัดไปขอบคุณที่รับชมแล้ว เจอกันใหม่ในช่อง Autovision